สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ก็ ว่าที่เจ้าของใหม่ครับ เจ้าสมเด็จมาลองรถครับ เร็วจัดจ้านครับ ได้ใจ นี่ครับ ช่างเปิ้ลครับ อยู่อำเภอน้ำเกี้ยง จังหวัดศรีสะเกษเรานี่เองใกล้ๆครับ โอ้ ยกล้อไปเลย จะลงช่วงล่างโลโลเลอร์ผมก็เซตให้หมดแล้วครับพ็อกเก็ต <coughs> บูสลักผมก็ทำให้หมดแล้ว ลูกค้าไม่ได้ขอนะครับ ทีแรกคือผมก็จัดการให้เลยครับ เพราะว่า ยังไงอะมุมมองของเราขับรถครับ เราก็อยากได้รถดีๆไปขับนะครับ อยากได้รถพร้อมๆไปใช้ ผมก็ใจเขาใจเราครับ เวลาเราไปซื้อเรายังอยากได้รถพร้อมๆเลยครับ ไม่ขอผมก็จัดให้ได้ครับ ขอแค่คุยถูกใจครับ เดี๋ยวล้างเก็บเช็คอีกทีนึงครับ นี่ก็เจ้าโปรเฟียเพิ่งวิ่งงานเสร็จมาครับเมื่อคืนนี้ไปส่งรถที่ร้อยเอ็ดครับอำเภอสุวรรณภูมิ ยังไม่ได้ออกไปไหนครับเพิ่งตื่นเหมือนกันครับ ว่างหันว่างหันนี่ล่องโหมดไหน โหมดเอสบ่ ฮะ ลองลองเฮ็ดเบิ่ง ตามบ่ทัน ลองเบิ่ง วันนี้จะไปโรงงานใช่ครับนี่
ยังบ่ทัน
บ่
ไปบ้านเรา
คนคนขับตะกี้มันขับรุ่นไหนครับ
นี่บ่ นะครับ ไหนละมาเนี่ย แม่เก่าละ ร้อยยี่แน่สองร้อยแน่
ว่า โอ้
แต่หลังมันก็บ่ค่อยได้ขับหรอกมันขับหกล้อ
คนขับเพิ่นเอาเอารถบ่ทันเลย ซุ้มนี่มันมันจะเป็นซุ้มเอกขาดเขียว ลาย ลายกองผลิตกันมันยังพวกลายกองอ่ะมันยังเป็นจะไข่รถซุปเปอร์อยู่มันเลยไว แต่เป็นซุปเปอร์อีกที่มันสิเรื่องสูงกว่านี้มันสิแบบออกแบบซุ้มนั้นมันสิบ่ไวแห้งมันสินุ่มๆ แต่ซุ้มนี้มันสิไวได้ใจคนขับแน่ ตักใส่หกล้อน่ะโอ้ยบ่ต้องสู้ คนขับยังไม่เข้ามือครับ โอ้เจริญแรงครับ เอาถามคนขับดู เจ๊ได จะปรับแก้มึงได้บ่
บ่เลย
ฮะ
นี่เดี๋ยวสิกลับบ่ทันไว้
ไม่ได้ถึงครับว่า หกล้อมาจากสิบคันเด้อ ใส่ไมคโครจอดรับเลยเด้
รับนี่นะ
เดี๋ยวหลังเสร็จไหมสร้างมัน เอาไปเอาลงกึ่งมันสกปรกแน่ เดี๋ยวล้างมาอีกรอบหนึ่ง โอ้ยไปเฮ็ดงานในบ้านเฮาเนาะขุดสาขุดหยังสบายซุมนี่
ผมก็แจกๆไปเลยนะ
ครับบ่เมื่อยซ้ำ ไว้ได้ใจเนาะ
ที่มือที่สิลบบ่ทัน
<laughs> ไม่ขุดสาสองมื้อนี่กำหนดเวลาได้เลยเนาะ แป๊บเดียว ความแพ้ก็สวยครับวันนี้ ยังถือว่าเป็นรถขี้เหร่นะครับ ครับแห้งแก๊กครับ เดี๋ยวผมต้องล้างอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าโรงกลึงมาจะสกปรกหน่อยนึง เราไปตัดงานคิวน้ำเขา นั่นตัวยามนี่ซื้อรถยามนี่ไม่ได้ตัดงานคิวทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวของผมย้ายไปลงเมื่อวานนี่ของท่าทรายลงรุ่นอยู่นี่สุวรรณนี่ งานไงคือกันตัว
ทางที่ผมไปเรียนน้องสั่งไงเพื่อน ผมไปเรียนกองแต่ว่าบ่คือหรอกมันเบิดหลาย
เบื่อหลายแห่ง
เบิดหลายเบิดค่าน้ำมันหลาย
อืม
ก็แต่เก็บรายละเอียดให้กันตัว
มันก็บ่มีหยังแล้วก็มีแต่แปะอันนี้แล้วก็
ล่าง เก็บล่างตรง
ตั้งซื่อนั่น ก็ท่าแต่เช็กฮอดเขา ถ้าเช็กเราได้แล้วเราก็ส่งให้เขาก็บ่น่าจะเกินมื้อสองมื้อดอกมั้ง ก็น่าจะโอเคแล้ว บัดในมื้อศาลวันดีกันแล้วบ่ หรือบ่เกี่ยวกับมื้อ
เดี๋ยวอยู่ประมาณนี้ละ เขียนว่าสิบแปด โอเคผู้สาวคนเดินก่อน
อืม เอาไปก็บ่ทันเข้าบ้านก่อนก็ได้ สิเป็นหยัง
เดี๋ยวถามผู้สาวก่อน ที่ว่า
อืม อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ